ไม่มีอะไรทางการเมืองที่ใหญ่เท่ากับเรื่องคดีคุณทักษิณแล้วคุณทักษิณจะรอดจากคดีที่ถูกฟ้องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ เกมของคุณทักษิณที่จะพลิกเกมสู้ทั้งเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองและจะรวมบ้านใหญ่นะครับเพื่อสู้กับก้าวไกลอย่างไร ภารกิจหลักเลยที่ต้องสยบก้าวไกลให้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยแพ้แพ้ต่อนะสิ่งที่คุณทักษิณทำและพรรคเพื่อไทยต้องทำคือคุมเกมพื้นที่ให้ได้ในทุกระดับ ถ้าสามารถยึดเขตได้เป็นเสียงข้างมากคือเกินสองร้อยที่นั่งชนะก้าวไกลไหมชนะ สวัสดีครับพบกับรายการ Clearปมในเพจ NewsClear ของ Post Today นะครับ ต้องบอกว่าในช่วงนี้ไม่มีอะไรทางการเมืองที่ใหญ่เท่ากับเรื่องคดีคุณทักษิณที่ถนนทุกสายทางการเมืองถามว่าแล้วคุณทักษิณจะรอดจากคดีที่ ถูกฟ้องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่นะครับตอนนี้ต้องบอกว่า นอกจากเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยเรื่องที่จะต้องสู้กับก้าวไกลซึ่งเป็นภารกิจของคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณจะไปอย่างไรวันนี้ Clearปมจะมาเล่าให้ฟังนะครับจะมาเคลียร์กันว่าเกมของคุณทักษิณที่จะพลิกเกมสู้ทั้งเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองและเกมเรื่องที่จะรวมบ้านใหญ่นะครับเพื่อสู้กับก้าวไกลอย่างไรเอาหนึ่งหนึ่งสองก่อนนะครับคดีหนึ่งหนึ่งสองที่คุณทักษิณถูกฟ้องนะครับและก็จะส่งศาลในวันที่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับที่คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้ และก็ต่อมานะเว้นว่างไปหกปีคณะทหารคสช.โดยกองทัพบกนะครับไปยื่นต่อปอท.กองบังคับการตำรวจปอท.ว่าคุณทักษิณเนี่ย หมิ่นพระบรมเดชานุภาพผิดหนึ่งหนึ่งสองนะครับหนึ่งหนึ่งสองก็ทำให้มีกระบวนการในการ สอบสวนเรื่อยมาจนกระทั่งคุณทักษิณกลับมามีการสั่งฟ้องไปแล้วนะแต่ไม่สามารถนำตัวคุณทักษิณขึ้นศาลได้ ต่อมาเมื่อคุณทักษิณเนี่ยกลับมา ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ทำให้อัยการตำรวจปอท.และอัยการร่วมกันออกหมายในการอายัดตัว อายัดตัวคุณทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องแบบว่าเป็นนักโทษอยู่แม้ว่าจะอยู่ชั้นสิบแปดแต่สุดท้ายพออายัดตัวในคดีหนึ่งหนึ่งสองปั๊บเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งเนี่ยครับคุณทักษิณได้รับการพักโทษออกมาอยู่บ้าน แล้วก็อัยการมีหนังสือเรียก เพื่อให้คุณทักษิณมารับทราบข้อกล่าวหาจนกระทั่งคุณทักษิณไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและอัยการเนี่ยครับเดิมเนี่ยนัดแรกว่าจะนัดสั่งฟ้องคดีหรือไม่อย่างไรวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาแต่ว่า สุดท้ายคุณทักษิณไปนะครับไปอัยการเสร็จอัยการเลื่อนตอนนั้นอัยการขอเลื่อนเองและนัดใหม่วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ไปพบอัยการเพราะจดหมายบอกว่าติดโควิด แต่อัยการก็แถลงในวันเดียวกันนะครับว่าสั่งฟ้องคุณทักษิณและนัดส่งตัวในวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยครับได้ข่าวเล่าข่าวลือในโซเชียลนะครับโดยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยไปโพสต์บอกว่าเออได้ข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยไปแอดมิทโรงพยาบาลจะเลื่อนหรือเปล่าและก็ไปเปิดประเด็นเรื่องมีถุงขนม สองพัน ล้านปรากฏว่าทีมทนายเขาเนี่ยจะฟ้อง นะฮะจะฟ้องหมอวรงค์ค่อนข้างแน่นอนหลังจากคุณทักษิณไปศาลและสู้คดีแล้วนะครับแต่พอเกิดเหตุวันนั้นคือวันที่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณทักษิณก็โชว์รูปเลย โชว์รูปนะฮะมีคนโพสต์รูปคุณทักษิณเนี่ยไปกินอาหารพะโล้ในตำนานนะร้านชัวกิมเฮงนะครับสาขากรุงเทพกรีฑานะครับวันเดียวกันเพื่อสยบข่าวลือว่าตัวเองจะไม่ไปศาลตัวเองแอดมิดนะครับแล้วก็ตอนนี้ มั่นใจทีมทนายของคุณทักษิณมั่นใจแล้วว่าสู้คดีนี้และไปศาลแน่นอนและมั่นใจว่าจะได้รับการประกันตัวในการสู้สี่ประเด็นนะครับที่คุณทักษิณและทีมทนายเขาตั้งป้อมที่จะสู้กับทาง อัยการและตำรวจที่ส่งฟ้องคดีนี้นะครับอันแรกเนี่ยเรื่องประกันตัวก่อน หลักของการประกันตัวของศาลเนี่ยถ้าผู้ต้องหา ไปศาลไม่หนีคดีและมีฐานถิ่นที่อยู่ที่ชัดเจนเนี่ย โดยมากศาลให้ประกันตัวอยู่แล้วนะวางเงินค้ำประกันไม่เท่าไหร่หรอกครับอย่างคุณทักษิณเนี่ยตังมีอยู่แล้ว ประกันตัวได้อยู่แล้วนะครับ เราย้อนไปดูคดีหนึ่งสองที่ผ่านมาเนี่ยศาลให้ประกันทุกรายนะครับศาลให้ประกันทุกรายแต่กรณีที่ มีวาทกรรมว่าไม่ให้ประกันตัวไม่ใช่นะฮะเขาถอนประกันเพราะว่ามีการพอให้ประกันตัวแล้วเนี่ยทำผิดซ้ำ นะครับทำผิดซ้ำก็เลยถอนประกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อกันว่าคุณทักษิณน่าจะได้รับการประกันตัวถ้าไปศาลนะครับซึ่งอันนี้ไม่น่าจะมีประเด็นประเด็นที่สองที่ทีมทนายคุณทักษิณจะสู้นะครับเรื่องว่าการเนี้ยไม่เข้าองค์ประกอบ ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าในองค์ประกอบมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องต้องกระทำการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อสี่องค์ประกอบหลักนั่นคือพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แต่ คุณทักษิณใช้คำว่าแต่ไปให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีใต้เนี่ยครับบอกว่า Palace Circle นะครับ Palace Circle นี้นะครับจะตีความว่าไงจะตีความว่าเข้าสี่องค์ประกอบนี้หรือไม่ทีมทนายคุณทักษิณบอกว่าไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนฟ้องคืออัยการหรือพนักงานสอบสวนต้องชี้ให้ชัดว่า Palace Circle นั้นหมายความว่าอะไรหรือเอาคลิปเต็มคุณทักษิณแล้วไปบอกว่ามันโยงกับสี่องค์ประกอบสำคัญถ้าโยงไม่ได้คุณทักษิณมีโอกาสสูงที่จะรอดนะครับส่วนที่สามนะครับที่คุณทักษิณจะไปสู้เนี่ยบอกว่ากระบวนการสอบสวนในยุคคอสอช.มีการแทรกแซงและไม่เป็นอิสระประเด็นนี้ทีมทนายเขาเตรียมแล้ว เตรียมที่จะเบิกความนะครับถ้าสู้ในคดีเบิกความพนักงานสอบสวนคนใดคนหนึ่งฮะเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการแจ้งต่อปอทปีห้าแปด ปอทนี่เป็นกองบังคับการตำรวจนะอยู่ในกองบัญชาการสอบสวนกลางทีนี้เนี่ยถ้าพนักงานสอบสวนมีตั้งแต่ระดับผู้กำกับยันไปถึงนายสิบฮะ เบิกความคนใดคนหนึ่งขึ้นมาบอกว่าได้รับคำสั่งหรือมีการแทรกแซงจริงเนี่ยนะ โอ้โหหนังคนละม้วนเลยนะกลายเป็นว่ากระบวนการสอบสวนหรือกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นไม่เป็นอิสระมันทำให้การอำนวยความยุติธรรมไม่สมบูรณ์หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาจะสู้ สุดท้ายนะครับตอนนี้เขาบอกว่าทีมทนายคุณทักษิณและคุณทักษิณได้หลักฐานเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือราชกิจจานุเบกษาที่มีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานอภัยลดโทษนะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาในราชกิจจานะครับที่ออกประกาศวันนั้นนะฮะจะบอกว่าเคยทำคุณงามความดีอะไรก็แล้วแต่เหลือลดโทษจำคุกเหลือหนึ่งปีและในนั้นเนี่ยนะครับได้เขียนไว้ในทรงพระกรุณาโปรดเกล้าบันทึกไว้ว่ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทีมทนายของคุณทักษิณจะยื่นเรื่องนี้ในบัญชีพยาน เพื่อจะบอกว่า เนี่ยคุณทักษิณมีความจงรักภักดีแล้วเอาอะไรไปฟ้องเรื่องการหมิ่นหนึ่งหนึ่งสอง นอกจากนี้คุณทักษิณจะต้องสู้อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าผ่านเรื่องนี้ไปแล้วต้องสู้กับก้าวไกลภารกิจหลักเลยที่ต้องสยบก้าวไกลให้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยแพ้แพ้ต่อนะวิธีสยบของก้าวไกลเนี่ยครับสิ่งที่คุณทักษิณทำและพรรคเพื่อไทยต้องทำคือคุมเกมพื้นที่ให้ได้ในทุกระดับในการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งจะเกิดขึ้นปลายปีนี้และรับฟังปัญหาสสเพื่อไม่ให้สสหนีไปก้าวไกลนะครับรวมทั้งกวาดต้อนสสคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับและลดแรงกระเพื่อมของในการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีซึ่งทำอยู่ และก็แม้กระทั่งตอนที่การปรับครม.ครั้งล่าสุดมีแรงกระเพื่อมนะคุณทักษิณก็พยายามไปปลอบประโลม คนที่ได้รับผลกระทบจากการปรับครม.ของคุณเศรษฐานอกจากนี้ต้องไปสร้างฐานเสียงให้เข้มแข็งด้วยนะครับและก็แก้ปัญหาระหว่างคุณเศรษฐากับสสที่ไม่เข้าใจกันนะครับเราจะเห็นว่าช่วงตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากคุณทักษิณเนี่ยได้รับการพักโทษคุณทักษิณเดินตลอด เดินไปหาบ้านใหญ่เดินไปหาสสในพื้นที่เดินไปหาเสียงว่างั้นเถอะนะครับตั้งแต่สิบสี่มีนาที่ไปเชียงใหม่นะไปกับหลายๆคนแล้วก็ยี่สิบห้าพฤษภาก็ไปหาคุณสุวัจน์นะครับไปชวนคุณสุวัจน์เข้าร่วม พรรค เพื่อไทยนะครับแม้จะบอกว่าลูกสาวฝากมาชวนนะทั้งที่ลูกสาวอยู่ด้วยนะวันนั้นนะครับแต่อ้างลูกสาวและก็ ตอนหลังเนี่ยได้รับทราบว่าคุณสุวัจน์ไปแน่นะครับเอาชาติพัฒนาไปแน่นะครับที่จะไปอยู่ไปคุมฐานเสียงที่โคราชถึงแม้ว่าเพื่อไทยชนะแต่เพื่อไทยอยากได้ยกจังหวัดสิบหกที่นั่งนะครับขณะเดียวกัน ต้นเดือนที่ผ่านมาก็ไปปทุมธานีแม้เป็นงานเลี้ยงของงานเลี้ยงฉลอง บวชนาคนะครับของบ้านใหญ่ที่ธัญธานีท่านก็ไปคุณทักษิณไปนะครับไปงานวันเกิดของนายกสมนึกพัฒนาเดชากุลอดีตนะไม่ใช่อดีตนายกเทศมนตรีตลอดกาลของนครปฐมนะครับและก็เนี่ยไปเดินเส้นที่ไปพบบ้านใหญ่และหลังจากนี้จะไปมากขึ้นเพราะ การตึงบ้านใหญ่เนี่ยหวังว่าจะไปลบกับกระแสสีส้มโดยการยึดพื้นที่ตอนนี้ถ้าเราดูนะในหลายจังหวัดเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบดูนะครับ บ้านใหญ่เนี่ยนะถ้ารวมกันได้เนี่ยจะชนะกระแสสีส้มยกตัวอย่างบุรีรัมย์ ก้าวไกลเนี่ยชนะนะฮะกระแสเนี่ยชนะคือได้ สองแสน สองแสนหกหมื่นแปดพัน แต่ว่าถ้าเพื่อไทยรวมกับภูมิใจไทยเห็นไหมฮะจะได้เกือบ สี่แสน สี่แสน ทีเดียวชนะเกือบเท่าตัว ถ้าไปดูสุพรรณบุรีเนี่ยเพื่อไทยได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ชาติไทยได้ หนึ่งแสนเก้าพัน ในขณะที่ก้าวไกลเนี่ยนะครับได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้ารวมกันได้เขาได้ สองแสน กว่าชนะก้าวไกลไหมชนะนะฮะแต่ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเพื่อไทยในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งแรกที่เพื่อไทยตระกูลเพื่อไทยไทยรักไทย พลังประชาชนเพื่อไทยแพ้ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสอง ปีเพื่อไทยนั้นได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่นั่งก้าวไกลได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่งนะแปลว่าสิ่งที่ตกผลึกแล้วในก้าวไกลกับทักษิณเนี่ยนะครับก็คือยึดบ้านใหญ่ เพราะต้องเอาเขตให้ได้ เขตนี่มีพอชั่นมากคือ สี่ร้อย เขตขณะที่บัญชีรายชื่อมีร้อยที่นั่งถ้าสามารถยึดเขตได้เป็นเสียงข้างมากคือเกินสองร้อยที่นั่งชนะก้าวไกลไหมชนะ นั่นคือการบ้านที่คุณทักษิณจะต้องทำนะครับและก็มีข่าวเล่าข่าวลืออีกนะว่าตอนนี้อาจจะมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีบัญชีรายชื่อให้เป็นสสเขตอย่างเดียวล้วนๆห้าร้อยคนอันเนี้ยต้องติดตามนะครับว่าการแก้ไขบัญชีแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการระดมคนอะไรต่างๆเพราะเป็นโมเดลที่คุณทักษิณเคยประสบความสำเร็จตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชนะตอนนั้นเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ เนี่ยสองร้อยสี่สิบแปดที่นั่งนะเกือบครึ่งเลยแต่ได้มาจากการควบรวมไม่ว่าความหวังใหม่ไม่ว่าพรรคอื่นนะครับเข้ามาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชนะการเลือกตั้ง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งเพราะไปยุบรวมพรรคอื่นเข้ามาด้วย แปลว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลที่คุณทักษิณตระหนักแล้วเพื่อไทยตระหนักแล้วว่าต่อไปนี้จะมีการควบรวมพรรคอื่นเข้ามานะครับตอนนี้จึงไม่แปลกใจครับการเปิดเกมที่จะตัดขาดกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและรวมของพรรค ของพรรค พลังประชารัฐในส่วนผู้กองธรรมนัสเข้ามาในส่วนของคุณสันติพร้อมพัฒน์เข้ามานี่ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณทักษิณคิดว่ากรีธาทัพครั้งนี้ในการเลือกตั้งจะชนะก้าวไกลนี่คือ Clearปมสัปดาห์นี้ครับสวัสดีครับ